ต้องเรียกได้ว่าตอนนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดแล้วก็ตรึงเครียดสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งไล่มาตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีลงมาถึงทางสระแก้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มีที่ตราด ก็คือชำรากนั่นเอง ทีนี้ช่วงจังหวะนี้นะครับแอดมินนำรายละเอียด สำหรับภารกิจของทหารไทยแล้วก็เหตุการณ์สำคัญมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ สำหรับทางด้านนายกรัฐมนตรีนายกอนุทินครับลั่นเอาไว้เลยว่าตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วไฟเขียวกองทัพบูเต็มที่ ซึ่ง จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าเขมรเนี่ยจะสิ้นสภาพหรือว่าต้องยอมเราจริงๆอ่าซึ่งทางด้านนายกอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการติดต่อมาเจรจากัน ตอนนี้แสดง power เลยนะครับให้คนคิดเห็นไม่ดีเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านนายกเนี่ยเอาจริงตอบโต้อีกฝ่ายนะครับโดยที่ตอบโต้แบบไม่มีกั๊กนะครับ ซึ่งไฟเขียวเต็มที่ให้กับกองทัพแล้วก็ทางด้านนายกลั่นชัดเจนว่าจะไม่ยอมหยุดยิงจนกว่าทางด้านกัมพูชาจะยอมนะครับยอมก็คือต้องยอมแพ้เราอะนะครับหรือว่าต้องมีการยอมเจรจาเนี่ยถึงจะหยุดยิงเพราะว่าเขมรนี่รุกเหลือเกินนะฮะที่ผ่านมานี่ซ่ามากอ่าแล้วก็ มาทำร้าย พี่น้องคนไทยเรานะครับอย่างเช่นยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะทำลายบ้านเรือนพี่น้องประชาชนลุกล้ำเขตพื้นที่แดนอธิปไตยของเรานะครับเราก็ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเขมรยั่วยุบ่อยครั้งมากแล้วก็ใช้อาวุธนะไม่ว่าจะเป็นวางทุ่นระเบิดอย่างนี้นะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขมรก็เปิดฉากปะทะกับไทยเราครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบโต้อย่างเต็มกำลังนะฮะโดยที่เราก็ยึดหลักสากลนั่นเอง โดยที่ทางด้าน พลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศแถลงเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยยืนยันว่าการโจมตีเป้าหมายของกองทัพอากาศจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่ากัมพูชาจะยุติความพยายามในการกระทำที่เป็นภัยคุกคามต่อกองกำลังของเรารวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยซึ่งกองทัพอากาศก็ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกริปเพน F สิบหก นะฮะแล้วก็อาวุธที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะระดมใส่กัมพูชาแน่นอนอย่างไม่หยุดด้วยจนกว่ากัมพูชาจะยอมอ่ะกองทัพอากาศมาเหนือเมฆแล้วนะทีนี้ ล่าสุดนะฮะ F สิบหก เนี่ยนะครับทำลายพื้นที่ทางทหารของทางด้านกัมพูชาหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาสิโนนะที่มีการรวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาเอาไว้ในคาสิโนแล้วทางด้าน F สิบหก นะครับทิ้งไข่บอมเรียบร้อยแหลกเป็นจุนนะฮะโดย F สิบหก กองทัพอากาศไทยนะฮะได้ถล่มอย่างหนักหน่วงที่ผ่านมาโดยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ จี บี ยู สิบสอง Paveway ต่อเป้าหมายคลังเก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับแล้วก็อาวุธหนักของกองทัพกัมพูชาที่สะสมเอาไว้จนเกิดการระเบิดดังสนั่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงซึ่งเขาเก็บคลังตรงนี้เอาไว้ที่กลางกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยแม่นะครับหมกเอาไว้กลางกรุงเลยนะโอ้โหกัมพูชานี่แสบจริงนะแล้วก็ เรียกได้ว่าแบบ คือเขาพยายามที่จะซ่อนอาวุธเอาไว้ในลักษณะที่เป็นแหล่งชุมชนอะไรประมาณนี้นะ ตามกลางเมืองอย่างเงี้ยคือหลีกเลี่ยงไม่ให้ไทยทำลายได้แต่รอบนี้นี่ไทยจัดเต็มจริงๆนะครับแต่ว่ายึดตามพื้นที่ทางทหารเท่านั้นนะไม่ได้ไปทำร้ายบ้านเรือนประชาชนกัมพูชานะ แล้วก็ทางด้านเศรษฐบนะฮะบอกเลยว่าซึ่ง เป็นไปตามคาดสถานการณ์วันนี้หนักนะฮะซึ่งหนักจริงๆครับตามรายงานข่าวนะหลังกัมพูชากำลังสร้างภาพวัตถุกระทำนะแล้วก็กองทัพเนี่ยย้ำว่าเราเดินหน้านะครับทำให้กัมพูชาเนี่ยหมดสภาพให้ได้ป้องกันเหตุปะทะซ้ำในอนาคตด้วยนะซึ่งขออภัยประชาชนที่ทำให้ต้องเดือดร้อนยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดซึ่งประชาชนพี่น้องคนไทยที่อพยพไปเนี่ยนะบอกว่าเอาให้เต็มที่จัดให้หนักรอบนี้เอาให้จบนะเดือดร้อนก็จริงแต่ว่ารอบนี้ขอให้จบไปเลยนะประชาชนยินยอมออกมาจากพื้นที่แล้วทุกท่านจัดให้เต็มที่เลยครับสำหรับกองทัพไทยเราแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ คุณศรีหศักดิ์ครับย้ำนะฮะว่าแจงวิธีโลกเลยไทยเนี่ยไม่ได้เป็นคนเปิดยิงก่อน เชื่อว่านะครับมาถูกทางประชาคมโลกเข้าใจซึ่งไทยเราเนี่ยนะครับก็ยึดหลักนะฮะตามกฎกติกาอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้เนี่ยไทยจะไม่ยอมเจรจาเพราะว่าไม่ใช่ฝ่ายที่เริ่มยิงก่อนซึ่งกัมพูชาจะต้องร้องขอเท่านั้นนะอันนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเลยนะครับโอ้โหตอนนี้นี่ถือว่าหลายฝ่ายของไทยเรานะครับพร้อมใจกันจริงๆนะ แล้วก็เหล่าทัพไทยเนี่ยครับย้ำเลยฮะบอกว่าหมดความอดทนกับกัมพูชาแล้วนะครับพร้อมรบเต็มที่ยืนยันหากพบเขมรใช้อาวุธหนักเนี่ยไทยพร้อมที่จะชิงโจมตีก่อนเลยนะไม่ให้โจมตี ก่อนแล้วนะให้เปิดก่อนไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะจัดหนักเลยถ้าเกิดว่าตรวจพบนะขอให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นจะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติแล้วก็คุ้มครองพี่น้องประชาชนคนไทยโดยที่ทางด้านกัมพูชาเองนะครับยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหยิงมาหนักหน่วงจริงๆครับตกในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะที่แถบชายแดนนะก็ยังไม่ได้มีรายงานพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะแต่ว่าพี่น้องทหารเรานะครับก็น่าจะมีกำลังพลเสียชีวิตไปแล้วน่าจะประมาณสี่นายแล้วก็บาดเจ็บอีก ก็หลายสิบนายนะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้นะหลายคนบอกว่าโอ้โห คือในการปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะ เขาบอกว่าไทยเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วก็หนักแน่นขึ้นเยอะมากๆโดยทหารเขมรนะฮะมีการโพสต์แล้วก็ลบไปนะ ซึ่งทหารเขมรลงรายละเอียดว่าดับทันที สี่สิบหก ศพนะจากที่ทหารไทยใช้ปืนใหญ่ถล่มกองบัญชาการกองพันสนับสนุนที่ เก้า สังกัดกองบัญชาการกองพลที่ สาม ของกัมพูชาซึ่งเป็นจุดรวมพลของกองกำลัง BHQ นะโดยทหารกัมพูชาเนี่ยเผยแพร่ในกลุ่มเทเลแกรมอ้างทหารตายแล้วเนี่ยนะครับ สี่สิบหก รายแต่ว่าก่อนที่ ภาพและข้อมูลดังกล่าวจะถูกลบเนี่ยนะครับก็เขาโพสต์แค่ประมาณภายใน ห้า นาทีเท่านั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นการกลบข่าวนะแต่ว่าเทเลแกรมเนี่ยลงข้อมูลไว้นะฮะอันนี้ก็ต้องมาดูข้อมูลกันอีกทีนึงแต่คิดว่าน่าจะเยอะพอสมควรนะครับที่ตุยไปนะเนื่องจากว่าโดนอาวุธของไทยจัดเข้าไปเต็มเหนียวเลยนะครับหลายสเต็ปแล้วที่สำคัญเนี่ย F16 กิฟเพนนะขึ้นบินทิ้งไข่เยอะแยะมากมายและหลายจุดพื้นที่ทางทหารของกัมพูชาโดนทำลายไปนะครับ นี่คือสภาพที่ทางด้านรายงานข่าวนะครับในโซเชียลเนี่ยโดยเพจ Army Military Force นะครับซึ่งรายงานว่าทหารไทยใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าใส่กองบัญชาการ กองพันสนับสนุนที่เก้านะฮะที่มี BHQ รวมพลกันเนี่ยโอ้โหดูสภาพสิครับยับเยินเลยนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่านะฮะเป็นการปฏิบัติการของกองทัพไทยได้อย่างแม่นยำทางพื้นที่ทางทหารนะย้ำว่าเป็นทางพื้นที่ทางทหารเท่านั้นนะซึ่งเขมรนะที่เป็นทหารเขมรแนวหน้าเนี่ยโอ้โหโอดร้องโอดครวญนะซึ่งบางคนนี่ร้องไห้เท่าที่มีได้ดูคลิปนะบางคนนี่ก็โหยกำลัง วิตกกังวลตกใจนะสำหรับการบุกของไทยในครั้งนี้หนักหน่วงจริงๆซึ่งก็มีภาพแล้วก็คลิปให้เห็นตามโลกโซเชียลเขมรก็ขยันลงคลิปเหลือเกินนะโดยทางด้าน ผู้ที่หน้าด้านที่สุดนะหลายคนบอกว่าอย่างนั้นก็คือพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของประเทศกัมพูชากล่าวแถลงอ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ยยิงแก๊สพิษนะแล้วก็ควันพิษเข้ามาพื้นที่ปราสาทตาควายว่าอย่างนั้นนะโอ้โหใครไปใช้แก๊สพิษวะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเออเอามาจากไหนนะข้อมูลเป็นอะไรที่เฟกมากๆเลยนะฮะสำหรับกรณีนี้นะฮะบางคนบอกว่าสตอจริงๆนะมาลีเนี่ยหลายคนนี่หมั่นเขี้ยวจริงๆนะคือแอดมินก็ดูแล้วนะมันไม่ใช่นะฮะเราไม่เคยใช้แก๊สพิษนะแล้วก็ล่าสุดนี่มีรายงานข่าวว่าหน่วย BHQ นี่ได้สูญเสียประมาณ สามสี่ นายพลนายพันนะฮะที่เป็นทหารระดับสูงนะก็สติแตกกันเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แบบมั่วซั่วไปหมดนะโอ้โหต้องบอกว่าน่าจะลงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนคนไทยหลายที่เลยแหละเท่าที่ดูแล้วนะ ซึ่งก็ สำหรับไทยเรานะครับล็อกเป้าไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น F สิบหก นะฮะไม่ว่าจะเป็นอาวุธทางทหารของเราเนี่ยล็อกเป้าทางทหารเท่านั้นนะฮะซึ่งเป็นไปหลักตามหลักสากลนะไทยเรานี่ก็ถือว่าพระเอกมากๆเลยครับล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับกองทัพเรือเนี่ยยิงกระสุนปืนใหญ่ทำลายคลังน้ำมันฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับถือว่าเป็นการตัดกำลังและตัดกำลังทางอาวุธนะก็ทำให้กัมพูชาได้รับความเดือดร้อนหรือว่าสูญเสียทางอาวุธเหมือนกันนะแล้วก็กิฟเพนของเรานี่ออกมาแล้วนะครับพร้อมไข่เต็มท้องเปิดปฏิบัติการทางอากาศแบบเต็มสูบเต็มรูปแบบเต็มที่กันไปเลยโอ้โหจัดเต็มจริงๆครับสำหรับกองทัพไทยวันนี้นะเอาให้หนักนะฮะเอาให้กัมพูชายอมให้ได้นะคือแบบ ทุกเหล่าทัพนะครับพร้อมใจกันมากๆเลยแล้วก็ล่าสุดมีรายงานข่าวว่า อาวุธของเราอย่างเช่นจรวดหลายลำกล้องนะครับ เอช อาร์ สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะฮะของไทยเราเขาบอกว่าดีกว่าของเขมรเยอะเลยมีความแม่นยำกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรนะฮะซึ่งก็ ของเรานะครับ เอาออกมาใช้งานแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหคลิปนี้เลยก็ได้มาจากเพจ Army Military Force นะฮะก็ขอบคุณด้วย แล้วก็ไทยเรานะครับยึดพื้นที่คืนมาได้หลายพื้นที่แล้วนะฮะอย่างเช่นธงชาติไทยของเราเนี่ยโบกสะบัดที่ชายแดนสระแก้วครับหลังจากกองทัพภาคที่หนึ่งเข้าควบคุมพื้นที่บ้านคลองแผงได้นะฮะก็ได้บางส่วนแล้วเตรียมวางลวดหนามตลอดแนวด้วยแล้วก็ที่อีกที่หนึ่งนะครับที่เรายึดได้เนี่ยเปลี่ยนจากธงกัมพูชาเป็นธงไทยไปเลยนะครับนั่นก็คือพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตามมาตราส่วนแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะอะไรที่เคยเป็นของเราเราต้องยึดคืนให้หมดเราก็ไม่ได้ไปลุกล้ำเอาที่ของเขานะตามแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะฮะซึ่งว่าเป็นแผนที่สากลที่เราใช้กันอยู่แล้วครับซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับสำหรับทางด้านกองทัพบกทันกระแสเนี่ยก็รายงานว่าปราสาทตาควายนะฮะทำลายกระเช้าลำเลียงเนินสามห้าศูนย์ ช่องระยีกวาดล้างพื้นที่รุกล้ำนะฮะปราสาทคณาเนี่ยควบคุมพื้นที่ยังไม่เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะครับแต่ได้ยินรายงานข่าวนะครับว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วก็จะมีบ้านหนองย่าแก้วนะครับควบคุมพื้นที่ได้ตามแนวเส้นปฏิบัติการนะฮะส่วนการการทะลักนะครับทำลายแอนตี้โดรนได้นะฮะช่องอานม้าเนี่ยทำลายตึกสแกมเมอร์นะที่ใช้เป็นที่ตั้งทางทหารนะสแกมเมอร์ตึกนี้นะฮะซึ่งโดนปืนใหญ่ไทยแล้วก็ F สิบหก เข้าไปแบบเต็มที่เลยนะครับก็ทำลายไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะอันนี้เป็นรายละเอียดนะฮะสำหรับที่แอดมินได้ติดตามข่าวสารนะของชายแดนไทยกัมพูชานะครับเหตุการณ์ประทะสู้รบกันในครั้งนี้ก็ เป็นกำลังใจให้กับทหารไทยของเรานะครับในการสู้รบครั้งนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ได้รับชัยชนะทำให้กัมพูชายอมให้ได้ขอให้เขานะครับอย่ามาลุกล้ำแผ่นดินไทยของเราเป็นอันขาดแล้วเรามาติดตามข่าวสารกันต่อไปครับ